กราบสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับสู่ช่อง A LO TEST นะครับก่อนอื่นต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังอย่าลืมกด Subscribe ไลค์แชร์เป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับจะพูดถึงเรื่องราวภายในเรือนจำนะครับ เรื่องของกองงานนะครับนะคือมีเพื่อนท่านหนึ่งนะครับ สอบถามมาว่านะครับ ในเรือนจำเนี่ยมีกองงานอะไรบ้างนะครับนะผมจะอธิบายให้ฟังนะครับแบบง่ายๆเลยแล้วกันนะครับนะ คือความจริงแล้วนะครับกองงานในเรือนจำเนี่ยตัวผมเองนะแบ่งเป็น2อย่างแล้วกันนะครับ อย่างแรกก็คืองานของเรือนจำเอง กับอย่างที่2นะครับนั่นก็คืองานที่เขาจ้างทำงานที่เขาจ้างทำคืออะไรก็คืองานที่คนข้างนอกเนี่ยแหละนะครับ บริษัทห้างร้านต่างๆเนี่ย เอางานเข้าไปจ้างนักโทษทำ หรือว่าทางเรือนจำเนี่ยไปติดต่อบริษัทห้างร้านนะครับ ว่าของานให้นักโทษทำนะครับนะ ก็จะมีอยู่2ลักษณะนะอย่างแรกเลยคืองานที่เป็นของเรือนจำเองนะครับ งานที่เป็นของเรือนจำเองได้แก่งานอะไรครับ พวกเฟอร์นิเจอร์นะครับ งานจักสานนะครับ พวกนี้นะครับนะเครื่องเงินนะหรือว่างานที่เป็นพวกปูนปั้นนะครับ งานศิลปะงานสวยงามแบบนี้นะครับนะทางเรือนจำเนี่ยเขาจะหานะครับ วัสดุนะครับจากท้องถิ่นนั้นๆนะครับที่เรือนจำเนี่ยตั้งอยู่นะครับนะแล้วเอาเข้าไปให้นักโทษเนี่ยได้ฝึกอาชีพนะครับนะได้ทำนะครับแล้วนำออกมาจำหน่ายนะเป็นนะครับผลิตภัณฑ์จากเรือนจำ นี่คืองานที่เรือนจำทำขึ้นมานะครับคนที่ทำงานในกองงานลักษณะนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นงานเฟอร์นิเจอร์งานนะครับหวายงานแกะสลักต่างๆนะครับ งานเครื่องเงินนะงานแกะกระจก หรือว่างานที่เป็นพวกนะครับ เครื่องถมลายทองนะครับวาดรูปงานศิลปะอะไรต่างๆ พวกนี้นะครับนะส่วนมากนะครับจะเป็นนะครับนักโทษที่นะครับ อัตราโทษสูงๆนะอย่างเช่น 5 ปี 10 ปี 15 ปี 20 ปี เขาจะเอานักโทษประมาณนี้นะครับ เข้าไปอยู่ในกองงานเหล่านี้นะครับโทษ 2-3 เดือนอย่างเงี้ยเขาไม่เอาเข้าไปทำครับ เพราะว่าอะไรครับมันใช้เวลาฝึกนานนะครับนะโทษครึ่งปีอย่างเงี้ยนะครับยังจับสิ่วไม่เป็นเลยนะครับ ก็ปล่อยแล้วนะครับ ดังนั้นคนที่โทษสูงๆเนี่ยเขาจะเข้าไปอยู่ในกองงานลักษณะแบบนี้นะครับ นั่นก็คือกองงานที่เป็นแบบพวกเกี่ยวกับเฟอร์นิเจอร์นะครับ สอนเฟอร์นิเจอร์ สอนจักสานทำเครื่องหวายทำโต๊ะเก้าอี้นะครับนะสอนวาดรูปแกะกระจกนะสอนปั้นสอนเกี่ยวกับศิลปะนะครับนะการวาดภาพหรืออะไรพวกนี้นะครับนะต้องเป็นนักโทษที่มีอัตราโทษสูงพอสมควรนะครับ ถึงเอาเข้าไปทำทีนี้กองงานอย่างที่2นั่นก็คือกองงานที่เป็นพวกลักษณะของนะครับบริษัทห้างร้านเนี่ยเข้าไปจ้างทำนะงานลักษณะแบบนี้นะครับนะในแต่ละเรือนจำมันมีไม่เหมือนกันนะครับนะเท่าที่ผมเคยเห็นก็จะเป็นงานพวกทำกลวยนะครับทำกลวยที่กินน้ำเนี่ยนะครับกลวยกระดาษกินน้ำนะครับนะพับกลวยนะครับหรือไม่ก็เกี่ยวกับพวกซองนะครับซองเอกสารซองสีน้ำตาลนะครับนะหรือไม่ก็นะครับเย็บรองเท้าเนี่ยนะครับ นะเย็บกระเป๋าใส่นะครับเครื่องมือช่างผมก็เคยเห็นนะครับนะเย็บผ้าเช็ดพื้นนะเย็บผ้ากันเปื้อนนะเย็บผ้าเช็ดเท้าแบบนี้ผมก็เคยเห็นนะครับนี่คือนะครับงานทั่วๆไปนะครับที่คนข้างนอกเอาเข้าไปจ้างทำหรือไม่ก็เป็นงานเกี่ยวกับพวกอิเล็กทรอนิกส์นะครับทำปลั๊กไฟแบบนี้ก็มีนะทำปลั๊กไฟแบบนี้ก็มีนะครับนะสมัยทุกวันนี้อาจจะไม่มีแล้วเพราะว่าสินค้าจากจีนเข้ามาตีตลาดนะครับราคาถูกเขาก็อาจจะไม่จ้างนะครับนักโทษที่อยู่ในเรือนจำทำแล้วนะครับงานพวกนี้นะครับ ปัจจุบันนี้ก็อาจจะเป็นงานที่เน้นการฝึกอาชีพให้กับนักโทษนะครับฝึกอบรมทางด้านต่างๆนะตัดผมทำเบเกอรี่หรือว่าสอนนวดนะสอนเกี่ยวกับนะครับการเกษตรนะครับนะปลูกผักเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่อะไรไปประมาณนั้นนะครับนะแต่สมัยก่อนเนี่ยนะครับเนื่องจากนะครับ ค่าแรงในเรือนจำเนี่ยมันถูกนะครับงานพวกนี้จะเข้าไปเยอะมากนะครับนะร้อยหูถุงแบบนี้นะครับนะยอดทีก็ 700-800 ใบนะครับพับกลวยกระดาษอย่างนี้นะครับวันหนึ่งก็ 400-500 อันนะครับนะต่อคนนะครับนะเขาบังคับยอดด้วยใครทำไม่เสร็จก็จะมีการดุด่ามีการตีหรือบางทีก็อาจจะเอาไปทบยอดนะครับในวันพรุ่งนี้นะครับแต่ปัจจุบันนี้นะครับงานลักษณะแบบนี้อาจจะไม่ค่อยมีแล้วนะครับนะเน้นไปที่การฝึกอบรมการฝึกอาชีพมากกว่าเพราะว่าอะไรเพราะว่าสินค้าจากจีนเนี่ยเข้ามาตีตลาดนะครับนะจะไปจ้างนักโทษทำนะครับปลั๊กไฟอย่างเงี้ยปลั๊กไฟจากจีนอันละ15 บาทอันละ10 บาทเองนะครับนะเขาก็ทำแข่งสู้สินค้าจากจีนไม่ได้ดังนั้นในเรือนจำทุกวันนี้ก็อาจจะเปลี่ยนแปลงไปนะครับนะอาจจะมีบ้างเป็นบางเรือนจำที่ยังมีงานพวกนี้ทำอยู่แต่หลักๆเลยก็อาจจะเปลี่ยนเป็นการฝึกอาชีพฝึกอบรมการให้ความรู้ฝึกจิตใจนะครับสอนเกี่ยวกับทางด้านการศึกษาไปนะครับนะลักษณะจะเป็นแบบนี้ยิ่งเป็นโควิดนี่อาจจะไม่มีงานทำเลยนะครับนะนักโทษก็นั่งมองตากันปลอกปอกแป๊กกันไปนะครับนะนี่ก็คือลักษณะของกองงานนะครับนะโดยหลักๆแล้วมันก็จะประมาณนี้นะครับแต่ละเรือนจำไม่เหมือนกันนะครับนะขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมรับฟังอย่าลืมกด Subscribe ไลค์แชร์เป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะครับหากผิดพลาดประการใดต้องขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยขอบคุณมากมายจากใจจริงช่อง A LO TEST ขอบคุณครับผม